โรงเรียนบ้านคำม่วง ยินดีต้อนรับข้อมูลทั่วไป โรงเรียนบ้านคำม่วง ตั้งอยู่ที่ หมู่ 5 บ้านคำม่วง ตำบลคำบง อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยเปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และมีเขตพื้นที่บริการ 2 หมู่บ้านด้วยกัน ได้แก่ บ้านดงอุดม และบ้านคำม่วง ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านคำม่วง มีนักเรียนทั้งหมด 73 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งหมด 8 คน
คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน 1 คน ข้าราชการครูจำนวน 4 คน พนักงานราชการจำนวน 1 คน และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 2 คน
บริหารงานโดย ว่าที่ร้อยตรีอารยะ สินธุโคตร เป็นผู้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำม่วง